ช่างเบียร์คะลูกค้าทำ iPhone สิบเอ็ด Pro Max อะค่ะ โดนน้ำมาเครื่องสแกนใบหน้าไม่ได้ ฝากช่างเบียร์ซ่อมให้หน่อยนะคะ
ได้ครับ ก็ตอนนี้เครื่องสแกนใบหน้าไม่ได้ ตั้งค่า Face ID เป็นสีเทา แล้วก็ฟ้องว่ากล้อง TrueDepth มีปัญหา แบบนี้ต้องซ่อมที่ตัวกล้อง TrueDepth นะครับ ก็อันนี้สามารถซ่อมได้เลยนะครับ แกะเครื่องแกะหน้าจอออกก่อน โดยเครื่องนี้ภายในจะเห็นชัดเลยนะครับ ว่าเครื่องนี้เป็นเครื่อง refurbish จากจีนมา แต่ไม่ได้ส่งผลต่อการซ่อมสแกนใบหน้านะครับ ใช้เครื่องมือตรวจเช็คกล้อง TrueDepth ตัวเครื่องจะฟ้องทันทีว่า ไอ ซี ภายในมีปัญหา แยกแพโมดูลของกล้อง TrueDepth ออกจากตัวบล็อกก่อน ยก ไอ ซี ที่เกี่ยวข้องและทำการบายพาสระบบไฟ หลังจากนั้นนำโมดูลของกล้อง TrueDepth ไปวางบนแพใหม่ของทางร้าน ซึ่งมี ไอ ซี ที่เกี่ยวข้องมาด้วย ตรวจเช็คด้วยเครื่องมืออีกครั้ง พบว่ากล้อง TrueDepth ทำงานได้แล้ว ติดซีลกาวกันฝุ่นกันละอองน้ำ ประกอบเครื่องกลับให้เรียบร้อย ใส่หน้าจอปิดซิงครอบไขน็อตกลับทุกจุด เช็ดทำความสะอาดภายในประกบหน้าจอลง ซ่อมสแกนใบหน้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องสแกนใบหน้าได้ปกติแจ้งก่อนเข้ามารอรับได้เลย สนใจซ่อมสามารถติดต่อร้าน idomobile Service ได้เลยนะครับ